ตามมาแล้วเนี่ยมาจากหางดง ไม่รู้จะไปถึงนครนายกหรือเปล่าถ้าไปถึงนครนายกก็ก็คงจะอุปได้อุปถากอุปถัมภ์หมามันยังอยากอุปถากอุปถัมภ์นะโครงการธรรมยาตรา มันยังมันเนี่ยบริวารเนี่ยมัน มันคอยดูแลพระมาเลยเนี่ยไม่เห่าใครเลยหมาตัวอื่นมายุ่งพระไม่ได้เลย ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรเลยเอาชื่ออะไรดีเนี่ยฮะ ชื่ออะไรดี
น้องธุดงค์หกร้อยห้าสิบเก้ากิโล
เดี๋ยวก็จะดูมันดูที่มันจะไปกับเราได้ขนาดไหน มันมีบุญขนาดไหน บึกบึนดีหุ่นดี จะไปซื้อปลอกคอให้มัน สู้เนาะ
เราอาจจะไม่ได้เก่งเท่าใครเขา เราอาจจะไม่ได้มีอะไรครบเท่ากับใครเขา แต่เราตั้งใจเต็ม
นี่แหละเราเลือกเกิดไม่ได้นะ แต่เราเลือกที่จะทำได้คุณงามความดี ไม่รู้มันจะไปถึงนครนายกหรือเปล่าเนี่ยวันนี้วันที่สองของมันแล้วนะที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ ถ้าถ้ามัน
แต่น่าจะไปได้แล้ว
มันมัน ครับถ้ามันแอบไปด้วยดีแต่ถ้าวิ่งถ่ายไปถ่ายมาเนี่ยต้อง
ถ้าไม่ติดผู้หญิงอีกนะ เลยกลัวจะลดนั่นแหละ
อ่าใช่
เดินตอนเดินทางเล็กๆอ่ะ
กายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานรพันตัเท ปะทักขิเน
เดี๋ยวสิใจเย็นลูกพี่ แน่นๆหน่อย ไปให้ถึงคลองสิบห้าเด้อ ดื้อสิบล้อนะ ดื้อสิบล้อไปกัดแต่ไก่ชนเขาตัวละล้านไม่ได้เลยเลยเนี่ย ไป แม่งหมามันยังรู้จักอุปถากเนาะ เลือกเกิดไม่ได้แต่ละคนอ่ะแต่เราเลือกที่จะทำได้นี่แหละ มันคิดว่าจะเลือกขอให้มันเป็นหมาเกิดเป็นหมาชาตินี้ชาติสุดท้ายกันแล้วกัน ชาติหน้าจะเกิดอะไรก็ว่ากันไป ไป
คนบางคนเกิดมาทำเพื่อผู้อื่น ก็คือการเสียสละ ความเสียสละมันสุขนะที่
ไม่รู้จักเอาบุญ บุญเล็กบุญน้อยไม่ให้ผ่านไป แต่วันนี้เคลียร์ทางไม่ได้ทั้งสองด่านนะ โดนไล่กัด แค่หยอกหยอกเคลียร์ทางไม่ได้ เจ้าถิ่นไม่ให้ผ่านง่ายๆ ก็เลยต้องโดนบ้าง ธรรมดาเนี่ยมีวันดีไม่มีวันไม่ดี วันนี้ดีบ้างร้ายบ้างเป็นธรรมดา แต่ก็ต้องผ่านไปให้ได้ ร้อยกว่าโลละ อีกห้าร้อยกว่าโลก็ถึงจุดหมาย ไปหาดงหมาผู้พิทักษ์ ดูตีนเจ้าหางดง ไม่เป็นไรไม่เป็นแผล ร้อยกว่าโลแล้วไม่เป็นแผลเลย
สูตรตีนมันกับตีนกูดิ
แต่นี่ดูตีนพระ ตีนพระไม่มีที่จะแตกแล้ว
เอาเลยเป๊ะ
แตกแล้วแตกอีกแล้ว
เป๊ะ
ยังแข็งแรงดีแข็งแรงดีสุขภาพดี
เขากำลังแกะตีนเขาอยู่
เอาเป๊ะ
ยวเจตสาวา ธัมเมกุ